เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะเอาละค่ะเราไปติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีขณะในการเดินไปเยือนออสเตรเลียอย่างเป็นทางการนะคะระหว่างวันที่ 26 ถึงวันที่ 29 พฤษภาคมโดยได้หารือกับนักธุรกิจไทยกว่า 60 บริษัทพร้อมทั้งเปิดงานครัวไทยสู่ครัวโลก นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเปิดงานสัปดาห์อาหาร Thailand Kitchen to the World ว่าคนไทยมีความภาคภูมิใจในอาหารไทยเป็นอย่างมากทั้งในเรื่องรสชาติการตกแต่งอาหารทำอาหารไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากเมื่อหลายปีที่ผ่านมาอาหารไทยนั้นติด1ใน 5 อาหารที่ยอดนิยมในออสเตรเลียและหวังว่าอาหารไทยจะยังคงติดอันดับและเป็นที่ชื่นชอบต่อไปและมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ผู้ผลิตอาหารหลักของโลกรายได้จากการส่งออกอาหารของไทยมากกว่า 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอีกทั้งไทยยังเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของโลกอีกด้วยโดยที่มีออสเตรเลียเป็นลูกค้ารายสำคัญที่มีการนำเข้าข้าวไทยมากกว่า 110,000 ตันต่อปีและไทยก็เป็นผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์อาหารไปยังออสเตรเลียสูงสุดเป็นอันดับ 5 โดยมีการเติบโตประมาณ5% ถึง10%ต่อปี โดยอาจกล่าวได้ว่าไทยนั้นเป็นผู้ผลิตทางอาหารและทางเกษตรที่มีคุณภาพในราคาที่แข่งขันได้และยังสามารถช่วยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับความมั่นคงด้านอาหารซึ่งจะทวีความสำคัญมากยิ่งขึ้น เมื่อโลกมีความท้าทายมากมายเช่นการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศภัยธรรมชาติซึ่งในบางครั้งนำไปสู่การขาดแคลนอาหาร นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวว่ารัฐบาลได้ดำเนินโครงการครัวไทยสู่ครัวโลกเพื่อช่วยประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์อาหารและเพื่อตระหนักถึงปัญหาเกี่ยวกับความมั่นคงทางอาหารโดยเป้าหมายหลักของโครงการนั่นก็คือการผลิตอาหารและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่สูงในราคาที่สามารถแข่งขันกันได้ได้มาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลโดยมีกลยุทธ์ครอบคลุมและครบวงจรทั้งทางด้านวัตถุดิบการขนส่งการผลิตและการสร้างมูลค่าเพิ่มและศูนย์กระจายสินค้า ทั้งนี้ยุทธศาสตร์ที่สำคัญได้แก่การขยายธุรกิจการเกษตรและอาหารการเพิ่มมูลค่าสินค้าอุตสาหกรรมการเกษตรโดยเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงการให้การสนับสนุนความร่วมมือระดับภูมิภาคและระดับระหว่างประเทศภายใต้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและระดับโลกซึ่งก็จะช่วยเอื้อประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมอาหารและการเกษตรและให้การสนับสนุนการลงทุนของไทยในต่างประเทศโดยเฉพาะการสร้างเครือข่ายร้านอาหารไทยในต่างแดน ในตอนท้ายนายกรัฐมนตรีได้กล่าวแสดงความยินดีกับกระทรวงพาณิชย์ให้ความสำคัญต่อการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวและร้านอาหารไทยที่รับรางวัลรวมทั้งกล่าวขอบคุณโรงแรมแชงกรีล่าที่ให้การสนับสนุนการจัดงานสัปดาห์อาหารไทยในครั้งนี้ด้วย จากนั้นเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น นายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปเยี่ยมภัตตาคารไทยและร้านค้าผู้นำเข้าสินค้าอาหารไทยย่านไทยทาวน์ในนครซิดนีย์เพื่อสอบถามและรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการก่อนที่จะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติควิงฟอร์ดสมิธนครซิดนีย์เพื่อเดินทางไปยังท่าอากาศยานอาหารในกรุงแคนเบอร์ราในเวลา 15:55 น.และก็จะเดินทางไปสู่โรงแรม IH แคนเบอร์ราซึ่งรัฐบาลออสเตรเลียจัดให้เป็นที่พัก และจากภารกิจของนายกรัฐมนตรีเราจะไปต่อกันที่เลขาธิการสอบต.ลงพื้นที่สำรวจผู้ที่ได้รับผลกระทบสถานการณ์ภาคใต้ค่ะพร้อมทั้งยืนยันว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบนั้นต้องได้รับการเยียวยาครบทุกคน พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการสอบต.ได้เข้ามาชี้แจงถึงกรณีการดำเนินการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าประชาชนที่ตกค้างจากการลงทะเบียนผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบสามารถไปลงทะเบียนได้ที่อำเภอที่อยู่ในภูมิลำเนาของตนเองและหลังจากลงทะเบียนได้ผู้ได้รับผลกระทบแล้วนั้นก็จะนำรายชื่อมาตรวจสอบว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบที่เคยลงทะเบียน 8,000 คนที่ทางสอบต.มีข้อมูลอยู่แล้วและเป็นผู้ที่รับผลกระทบจริงหรือไม่เพื่อตรวจสอบผู้แอบอ้างสิทธิ์ในการได้รับการเยียวยาข้อมูลของผู้ที่รับกระทบในทุกพื้นที่ก็จะถูกไว้เป็นหลักฐานในฐานข้อมูลของสอบต.เพื่อความสะดวกในการตรวจสอบโดยมีคณะอนุกรรมาธิการเยียวยา 8 คณะที่ทำงานตรวจสอบส่วนหลักเกณฑ์นั้นของความช่วยเหลือในแต่ละกรณีจะได้การรับการตรวจสอบจากคณะกรรมการเยียวยาก่อนที่จะพิจารณาหลักเกณฑ์ให้การช่วยเหลือตามกรณีไป
เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาดูเพราะหลังจากนี้ทุกคนทั้งที่มาลงทะเบียนและที่เรามีข้อมูลก็จะมีชุด ลงเข้าไป ช่วยเหลือไปตรวจสอบว่ามีสภาพปัญหามีอะไรนะฮะต้องให้ช่วยอะไร อันนี้เป็นต้นนะครับก็คือหลักการก็คือจะช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบให้เขามีคุณภาพชีวิต
และจากการดำเนินการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ค่ะเราจะไปต่อกันที่กรณีรถมินิคูเปอร์นะคะที่ชนพลเมืองดีค่ะบนสะพานพระราม 9 ล่าสุดเจ้าที่ตำรวจตรวจยึดรถคันที่ก่อเหตุได้แล้วค่ะโดยคาดว่าเจ้าของรถมินิคูเปอร์จะเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนในเร็ววันนี้ ความคืบหน้าการติดตามการจับกุมตัวคนขับรถมินิคูเปอร์สีแดงที่ได้ขับรถชนพลเมืองดีที่ลงไปช่วยเหลือรถที่ประสบอุบัติเหตุบนถนนสะพานพระราม 9 จนมีห้านทำให้เหตุให้ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสถึง 4 คนและหลบหนีไปซึ่งขณะนี้ตำรวจสถานีตำรวจทางด่วน 1ได้ทำการตรวจยึดรถคันที่ก่อเหตุได้ที่ศูนย์อู่ซ่อมรถย่านถนนเอกชัยและขณะนี้พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีได้ทำการสอบปากคำพยานแวดล้อมไปหลายปากจนสามารถทราบตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุแล้วซึ่งยังเป็นเยาวชน ทั้งนี้รถคันที่ก่อเหตุได้ติดป้ายทะเบียน 4751 ซึ่งเป็นป้ายทะเบียนป้ายแดง ซึ่งตามข้อเท็จจริงมีป้ายทะเบียนขาว นั่นก็คือคอละคังกไก่ 5232 กรุงเทพมหานคร ชื่อเจ้าของรถระบุชื่อนางหงแซ่ลีวัย 81 ปี และยังพบเอกสารใบรายงานผลการเรียนของโรงเรียนฐานปัญญา นายชลวิทย์หิรัญชัชวาลอยู่ภายในรถคันดังกล่าว ทางด้านของพันตำรวจโทณัฐพลโกมินทรชาติ รองผู้กำกับการงานควบคุมการจราจรด่วน1กองกำกับการ 2 เปิดเผยว่าขณะนี้ทนายความของเจ้าของรถเก๋งมินิคูเปอร์ได้ติดต่อผ่านคนอื่นมาแล้ว ว่านางหงและผู้ที่คาดว่าน่าจะขับรถจะเดินทางมาให้ปากคำในเร็วๆนี้ แต่ยังไม่ได้ระบุว่าจะมาเมื่อไหร่ แต่ในเบื้องต้นคาดว่าจะเป็นในวันพรุ่งนี้
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก